โดยเรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวที่ประสบเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวันแหละครับทั้งไทยพุทธและก็ไทยมุสลิมถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งซึ่งทางรัฐบาลพร้อมที่จะแก้ปัญหานี้โดยเร็วที่สุดจึงได้สั่งการให้ทหารและตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองปฏิบัติการเชิงรุกแล้วเชิงรุกที่ว่าคืออะไรครับเชิงรุกที่ว่านั่นก็คือต้องตั้งด่านเข้มงวดปฏิบัติการให้เร็วและก็ส่งกำลังพลเข้าไปดูแลประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมประเทศไทยจะไม่ยอมรับกับความรุนแรงโดยเด็ดขาดต้องคุยกันอย่างสันติแล้วยินดีที่จะเจรจาถ้าจะแก้ไขปัญหาได้เพื่อหาทางออกร่วมกันแหละครับซึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามเงื่อนไขประเทศไทยเรานั้นยอมรับในพหุวัฒนธรรมครับซึ่งต้องยอมรับกันให้ได้ทั้งสองฝ่ายการจะขอเจรจาเพื่อแยกรัฐนั้นไทยเองไม่พร้อมที่จะเจรจาแบบนี้ตีฆ้องร้องข่าวก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วและทุกท่านปลอดภัยกันนะครับพี่น้อง